นะครับอันนี้ก็จะเป็นผลงานการประกวดนะครับนวัตกรรมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นวัสดุไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับที่ขายตามท้องตลาด
ผลิตภัณฑ์ของเราที่เราผลิตมาเนี่ยใช้เรื่องของพลังงานนะคะค่อนข้างต่ำแล้วก็ที่สำคัญอ่ะเรายังมีการผสมในตัวของเปลือกไข่ที่เป็นเศษวัสดุเหลือใช้อีกนะคะ
ค่ะก็ในงาน TGDA ปีหน้านะคะก็คือ สองพันยี่สิบสาม นะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะที่มีนวัตกรรมใหม่ๆมีไอเดียใหม่ๆนะคะแล้วก็ที่ช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะเข้ามาสมัครกันเยอะๆนะคะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นผลงานการประกวดนะครับนวัตกรรมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นวัสดุไฟเบอร์ซีเมนต์นะครับที่ขายตามท้องตลาด
เป็นตัวของหินนะคะที่มีรูพรุนนะคะมีน้ำหนักเบาแล้วก็สามารถเสริมสร้างนะคะในเรื่องของการใส่กลิ่นนะคะลงไปด้วย
เอ่อในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เราก็นำเอ่อถุงยางรักโลกของ Rubber Idea นะครับเอ่อมาประกวดในประเภท Resource Efficiency ครับ
ผลิตภัณฑ์ที่นำเข้ามาประกวดใน TGDA ปีนี้นะคะ จะเป็นกระเป๋ารักโลกกล่องนมไทยเดนมาร์กรีไซเคิลค่ะ
ก็เป็นผลิตภัณฑ์เตาปิ้งย่างลดควันนะครับ แล้วก็คือประเภทในการลดประหยัดพลังงานนะครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ได้นำมาประกวดนะคะก็จะเป็น Hygiene Board นะคะที่ทำ co กับบริษัทเชอร่าจำกัดมหาชนนะคะ
หนึ่งเลยครับก็คือช่วยเปลี่ยนโลกในด้านการลดการใช้พลังงาน ซึ่งจากเดิมที่ใช้อยู่ก็จะกลายเป็นว่าไม่ไม่มีการใช้เลย ก็จะเป็นนวัตกรรมใหม่ในการเปลี่ยนโลกของกิจกรรมด้านวัสดุก่อสร้าง
ผลิตภัณฑ์ของเราที่เราผลิตมาเนี่ยใช้เรื่องของพลังงานนะคะค่อนข้างต่ำแล้วก็ที่สำคัญอ่ะเรายังมีการผสมในตัวของเปลือกไข่ที่เป็นเศษวัสดุเหลือใช้อีกนะคะ
ครับสำหรับเอ่อผลิตภัณฑ์นี้ครับทำมาจากเอ่อของเสียที่เป็นการผลิตจากถุงมือแพทย์นะครับ ก็นำมาทำให้เกิดมูลค่ามากขึ้นครับ
ก็คือเป็นการนำขยะที่ไม่ใช้แล้วมารีไซเคิลใหม่อะค่ะ ก็จะช่วยโลกในระดับหนึ่งค่ะ
จะลดควันนะครับ ลดมลพิษ แล้วก็หมูที่เราย่างนะครับ จะไม่เป็นรอยดำหรือว่ารอยไหม้อะครับ
ก็เนื่องจากนะคะเเดิมแต่ก่อนเนี่ย Hygiene Product เนี่ยจะใช้ตัว Nano Silver นะคะซึ่งเป็นพิษต่อร่างกายของมนุษย์นะคะเราก็เลยค้นหาวัสดุทางเลือกค่ะก็คือจะเป็นสารประกอบสังกะสีนะคะก็นำมาใช้ทำให้เกิดอาการแพ้เนี่ยน้อยลงแล้วก็เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมน้อยลงค่ะ
ตัวผมก็ขอเชิญชวนนะครับ ทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับในการประกวดนวัตกรรมทางด้านการอนุรักษ์พลังงาน ก็สามารถนำงานวิจัยของท่านเนี่ยมาประกวดได้นะครับ รวมถึงนะครับการต่อยอดนะครับ หลังจากการประกวดแล้วเนี่ยเราไม่ใช่ประกวดเสร็จแล้วเราทิ้งเลยนะครับ เราประกวดเสร็จเราสามารถนำงานเนี้ยต่อยอดให้กับภาคเอกชนที่สนใจนะสามารถนำไปใช้งานได้
ก็ขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆนะคะให้มาร่วมโครงการนะคะ Thailand Green Design Award นะคะเพื่อมาแข่งขันนะคะได้สร้างผลิตภัณฑ์นะคะที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ส่งต่อให้ เกี่ยวเกี่ยวกับการรักโลกนะคะ ได้มากยิ่งขึ้น
ครับก็สำหรับผู้สนใจที่จะร่วมเอ่อเปลี่ยนแปลงโลกนะครับ ก็แนะนำให้เอ่อลองส่งผลงานเข้ามาประกวดใน Thailand Green Design Award ครับ
ค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเข้าร่วมประกวดโครงการ ที จี ดี เอ ในปีหน้ากันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถแบบว่านำมาประกวดได้ไอ้สิ่งมีสิ่งที่เราใช้แบบในชีวิตประจำวันนำมาดัดแปลงนำแบบสิ่งของที่เราแบบว่าที่เราแบบคิดว่ามันแบบมันเหลือใช้มันไม่มีประโยชน์แล้วนำมารีไซเคิลมันมาดัดแปลงเป็นความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆอะค่ะ ลองมาส่งประกวดกันดูนะคะ
ก็อยากให้คนมาร่วมประกวดผลงานนะครับ แล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ มาใช้ในการประกวดนะครับ เพื่อที่จะได้ต่อยอดและพัฒนาชิ้นงานหลากหลายนะครับ
ค่ะก็ในงาน ที จี ดี เอ ปีหน้านะคะก็คือ สองพันยี่สิบสาม นะคะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะที่มีนวัตกรรมใหม่ๆมีไอเดียใหม่ๆนะคะแล้วก็ที่ช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะคะเข้ามาสมัครกันเยอะๆนะคะขอบคุณค่ะ